ถ้าหากไม่รัก จะทำอย่างนั้นทำไม จะคอยทุ่มเท
จับให้มาเพราะตอนนี้น้องนำได้
อย่างนั้นไปเพื่อใคร
3.61 ดังนั้นรีบโหวตกันเลย
ไม่ใช่เธอหรอกเหรอ
อื่นนะคะด้านหน้าไหนใครมีป้ายไฟหรือยกอะไรเรายกพร้อมๆกันไหมคะ จะดูซิว่า
เออเช็คป้ายไฟเช็คป้ายไฟดีกว่า
จะบังก็ เช็คป้ายไฟนิดนึง
ไหมแก้ว
ลองยกดูลองยกทุกคนยกดูนะคะ
เก๋ แบงค์เคทีบีแบงค์ว่ะเออ
เพราะว่าต้องลองพี่ก๊อฟนะคะ
เต้มีกูด
ช่วงนี้นะคะสามีของพี่ก็จะฉายภาพไปที่กรรมการ ดังนั้นด้านนี้ทั้งหมดเราเอาลงดูค่ะ
อ่ะฮะ
ลงค่ะลองเอาลงนะคะ กูดกูดเอาลงด้วยค่ะกูดลองเอาลงดูกูดลงเฟือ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 งได้ไหมครับพี่ดู
เฟืองเฟืองเฟือง
พี่ดูด้วยนะคะ ก็จะเห็นชาร์ตนะคะ
การที่เธอแต่งงานแล้วเธอก็มีสิทธิ์ขาดในการสั่งตากล้องได้อย่างนี้
อ๋อแน่นอนเดี๋ยวดีไม่ดีฉันจะล่อนไปล่อนมาโดยการมีคนลากด้วย
เฮ้ยดูเท่
ฉันไม่ทำงานละ
นะคะ นี่คือเหล่าบรรดาศิลปิน KPN ปีที่แล้วที่เป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่ฉันน่ะเหรอ
รุ่นไม่รุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นน้องปีนี้โอ๊ตใครเป็นรุ่นพี่เธอเหรอ
นั่นน่ะสิ
เธอแก่สุดละมั้งในที่เนี้ย ฉลาดฉันขอโทษ
ถ้าพูดเรื่องอายุเนี่ยโกรธที่สุดนะ
ฉันขอโทษฉันขอโทษเรามาแจกของรางวัลกันต่อดีกว่าสำหรับใครที่ยังอยู่ด้านนอกนะคะเดินกันเข้ามาได้แล้วเนาะ
อ่ะ ดาวเลย
จะยืนกันทำไมข้างนอก
ดิฉันมีสมุดจดโน้ตนะคะไว้โน้ตว่า
สมุดโน้ต
ฮัลโหล ฮะเราจะไม่แบบว่าเขาเรียกอะไรมีเลือกเพศอะไรเน้นผู้ชายดีกว่า มีสวยมีสวยนะ
เธออย่ามองกายหยาบเธอมองที่กายทิพย์ของน้องๆเขา
ถ้ามองไกลทีก็เห็นแต่แกนั่นแหละโกโก้
ฮัลโหล
สวัสดี
ออย เวลาเครียดหนูตลกได้เวลาตลกเกินไปหนู acting ให้เครียดได้เหมือนกัน
ใช่ป่ะ
อยู่ฝั่งนู้นไงแต่จะมาทำไม ฝั่งแกก็เสียงดังดีอยู่แล้วนี่
คุณแม่คะ เอาอย่างนี้เรายังอยู่กันอีกหลายอาทิตย์ค่อยๆวัดกันไป
อ่ะฮะสู้กันไปแกอย่าไปจับเขาสงสารเขา
นะมา น่าเกลียด
ให้สมุดจากธนาคารกรุงไทยนะคะคุณแม่เอาไว้จดเบอร์โทรหนูให้หมดทุกหน้าเลยนะคะให้ลูกชายคุณแม่โทรหาหนูได้24 ชั่วโมง
คุณพ่อทำหน้าเบื่อแล้ว
คุณพ่อหนูขอโทษจริง หนูเป็นตุ๊ดเนี่ย
ทีนะคะ
เราใครที่อยู่ข้างนอกรีบเข้ามาและสำหรับด้านบนที่นั่ง exclusive ของเรานะคะเราจะมีให้กดโหวต
ค่ะ ใช่
ซึ่งผลโหวตอันนั้นเนี่ยจะมีแบบปริมาณเยอะมาก50 คะแนน
10,000 คะแนน 10,000 คะแนนถูกต้อง
ถูก 50 คะแนนต่อหนึ่ง
ต้องบอกอย่างนี้นะคะเราจะเล่นดังนั้นก็กดแล้วก็ทิ้งไว้ที่โต๊ะแล้วค่ะเธอเดินมาทำไม
ถูก ฉันเหงาอยู่ตรงนั้นน่ะ
มานั่งคุยกันเร็ว สีแดงฝั่งสีแดงกีต้อนรับนางหน่อย1 2 3เห็นไหม เห็นไหม
ฝั่งสีน้ำเงินเข้ากันมาเต็มแล้วขอเสียงหน่อยค่ะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็เงียบตั้งแต่แรกอยู่แล้วเลยนะ แล้วก็ยามาฮ่าฟิลาโน่ค่ะ
ไทยประกันชีวิตค่ะ
ดูแลชีวิตคนไทยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมี media partner มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น Play Channel นะคะเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะของเราที่นี่กิฟฟลีน
อาจารย์เต้
This is BKPN 6. You ready for this?